มีหน่อยเดียวก็เถียงกันเยอะ ไปมองกับมันมักมี
ได้มักทุเรียนมาใหม่
ดูนะ ข้างนั้นก็มีคนเสื้อคือกันข้างนั้นกัน
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายหลาย
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมเบิ่งช่อง YouTube บ่าวบ่าง มื้อนี้สิพาไปเบิ่งน้ำแล้วก็ไปเสื้อหมองพร้อม มีฮู้ว่าสิได้บ่ก็สิชวนเขาเด็กน้อยนี่แหละไปนำพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็น้ำลงหลายเติบ เฮาก็ว่าสิไปเสื้อหมองเบิ่งก่อนเนาะ แต่มีฮู้ว่าสิไปเสื้อทางใดแหละก็ติดตามเบิ่งว่าน้ำสิหลายหรือสิน้อย วิดีโอนี้ก็ลุยน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ไปเสื้อหมองมื้อนี้ไป มองที่เราไปเสื้อกันนี่สองเซนห้าพ่อแม่พี่น้องความยาว ติดตามเบิ่งเด้อ โอ้ผมก็จะเชื่อใจมันไปได้นะ <laughs> ถือว่าสิไปซะเด้อนี่ สิไปซะก่อนนี่ฮะ
หาปลา
หาป่าเนาะ อ่ามองก็มี ว้าว ว้าย
นักเลงบันดาล
<laughs> ไปไปเสื้อมองเสื้อมอง กำเขาด้วย ปะเออ เขาด้วยมันมันมีอยู่เตะ โอ้คนก็มาพอพ้นแหละทุกคน
เออ
ฮะ
ไปเด็
ใส่ได้ไหม
ไปเด็
ก็ใส่ดิ <laughs> ใส่มีก็ดึงขึ้นนี่ กำดูเบิ่งนั่นน่ะรอมันเตะเด้อ เออกำแล้วปะ โอ้หมอนี่ก็ใจอยู่ขับรถหมอนี่ก็ได้ อันนี้เขาขับรถจะหายเหรอ <laughs> ว่าจะมาเลย แล้วมันเพื่อนเนาะ มันนั่นก็แล่นนะ
มีปิงบ่นี่
จักกันแล้ว เขาก็มาเพื่อเดียว
น้ำใสนี่บ่มีดอก
บ๊ายบาย
ดูนะ ข้างนั้นก็มีคนเสื้อคือกันข้างนั้นกัน แต่ว่ามันนั้น มีว่ามันสิมีปลาบ่ เพราะว่าน้ำตัวนี้มันก็แย่เข้ามาแต่ห้วยใหญ่คือกันทุกคน แต่อันมองเฮามองเยอะ สองแสนห้าเนาะ ถ้าถือปลากับปลาโตส่ำสามนิ้วหรือสี่นิ้ววันนี้ แต่ปลาน้อยก็ มีถือเนาะ วันนี้ เออแฮง
ป้าผ่าดูป้าจะไปตัดไปดิ หนังสดใส
มีบ่มันได้กินฮึงูวะงูตายงูน้ำตายลงน้ำจะได้ว่าคือตายเฉย
ได้เพิ่นเริ่มมาเด้บัดโอ้กันอุ้มมาเลยน้ำผลบ่น้ำผลบ่บ่แม่นน้ำผึ้งบ่
ปาดอยู่รุมติ
เวลาเขาสีเขาเมื่อเด้เสียเขานางยา
พี่พี่พี่มาปะมาปาดดิพี่ฮะ
ย่อลงย่อลง
ต้องไปปัดต้องไปปัด
มีหน่อยเดียวก็เถียงกันเนาะเบิ่งโอ้เนาะโต๊ะเพิ่นนี่เอาครึ่งหนึงเนาะมาพี่พี่จะลด
มันเปียกนะ
ปาดปาดในขี้หัวอีกแล้ว
อันนี้ อ่าฮะปลาใส่ขี้งู
โอ้โห
อืม
น้ำมาคนเดียวเนาะ
ว้าว
ว้าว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 มาเบิ่งคือๆดิ
ว้าว
เออ มา
ทุเรียนยักษ์
ทุเรียน
เนาะสวดยอด
เดี๋ยวไป
เอาถุง
กิน
เอา
เอาแต่
สุกวน
กินแตะพุ่นวะมามากินแตะพุ่นเพิ่นวะ
กินกินตัวหันเอาหัวมาปาดดีๆ
เออ
หัวหอม
เอาตัวนั้นมาปาดเอาตัวนี้มา
เออที่ยังว่าใส่เอ่ย
ติดเจอหน่อยน้ำน้ำล้างค่ะมีอึดดอก
บ่อึดน้ำนาขี้ข่วยเด็กก็มีเนาะ
เอาไว้เถอะ
เห็นบ่ขี้ขวด
มึงจะ หัวคว่ำใส่ดินเด้อ
จะรุดหยุดเลยทายไหม
จะกระบอกสิ
อ๋อต้องเว้าดอกคนบ่
กราบสวัสดีพ่อแม่
สองนิ้ว
สำคัญ
พี่น้อง
คนบ่สำคัญบ่ให้เว้าดอก
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เนาะ
มากินหมักทุเรียนนำกันเด้อ
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่
มาจ้าบักทุเรียนหน้าปอเนาะเนาะ
เออเสือกนี่อาม่าก็มีประโยชน์อยู่
มาเนาะเบิ่งกัน
อืม
หวาน หวานสับ
มาใส่หมองกับมันด้วยเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม ใส่หม้องกับมันมักมี่
ได้หมักทุเรียนมาใหม่
อืม
ทุเรียนพัน
พันไม้
แดงหมด
พันหนัง
แดงหมด
พันหนังหรือพันพายวะ
คือหยังอีก
พันผ่า
มามาจัดการจัดการ
ยาแบบ
มายังมายังมา
คิดว่าได้อีกแล้ว
มาเบิ่งใกล้ๆ มากินนี่สิอ่ะ มามาให้คอยเบิ่งใหญ่ๆ
เอามือมาติ เอ้า